สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นโปรโมชั่นที่เอาใจสาวๆหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องของขนเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นขนแขนขนขาหรือว่าขนบนใบหน้านะคะที่ทำให้บดบังความสวยงามนั่นเองนะคะวันนี้เรามีทางแก้ให้ค่ะทางแก้ของเราเป็นทางแก้ที่สามารถกำจัดไปได้ถาวรเลยก็คือการกำจัดขนถาวรโดยใช้เครื่อง Long Pulse Nd:YAG ดูปากทิปอีกครั้งหนึ่งนะคะเครื่อง Long Pulse Nd:YAG เครื่องนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยเพราะว่านำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา สุดยอดมากๆเลยนะเครื่องนี้เนี่ยสามารถทำให้ขนของเราเนี่ยหายไปในพริบตาเลยหลังจากที่ใช้บริการเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยไม่ต้องกังวลนะคะว่าใช้เครื่องนี้ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ขนขึ้นเร็วหรือเปล่าเพราะบอกว่าเครื่องกำจัดขนตัวนี้นะคะทำให้ขนเนี่ยหลุดไปเพราะว่าเป็นเครื่องกำจัดขนถาวรและที่สำคัญหลังจากกำจัดไปแล้วเนี่ยขนที่เกิดใหม่นะคะจะบางลงบางลงบางลงเรื่อยๆดีกว่าเครื่อง IPL คือหลังจากที่ใช้บริการ IPL แล้วก็จะต้องไปกำจัดบ่อยๆหลายๆครั้งนะคะวันนี้เราตัดปัญหาไปเลยใช้เครื่อง Long Pulse Nd:YAG เครื่องนี้นะคะนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแล้วก็ที่สำคัญนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาลาเลนของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเราบอกก่อนเลยว่าเครื่องนี้นะคะมีคุณประโยชน์อย่างไรบ้างเครื่องนี้นะคะจะช่วยกำจัดขนถาวรนี่คือประโยชน์ที่1ของเขาเลยเป็นประโยชน์หลักๆ2นะคะเครื่องนี้เนี่ยจะทำให้กระตุ้นคอลลาเจนที่อยู่ใต้ชั้นผิวหนังของเราทำให้คอลลาเจนทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยดูเปล่งปลั่งเปล่งประกายแล้วเพราะว่ามีคอลลาเจนไงและที่สำคัญใครที่มีปัญหาเรื่องของปัญหาหลุมสิวเครื่อง Long Pulse Nd:YAG ตัวนี้นะคะจะทำให้ปัญหาหลุมสิวเนี่ยตื้นขึ้นนะคะแล้วก็ลดริ้วรอยที่จะเกิดขึ้นบนใบหน้าหรือว่าบนผิวของเราเราใช้เครื่องนี้กำจัดขนส่วนไหนก็ทำให้เป็นการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะและที่สำคัญข้อนี้เนี่ยเด็ดมากๆเลยก็คือสำหรับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆท่านใดที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดฝอยนะคะตัวเครื่อง Long Pulse Nd:YAG ตัวนี้นะคะจะทำให้ปัญหานี้เนี่ยหายไปค่ะเพราะว่าจะเป็นการรักษาเส้นเลือดฝอยทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยไม่มีเส้นเลือดฝอยขึ้นมาทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยเรียกง่ายๆหรือว่าสว่างกระจ่างใสไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นซอมบี้มันเหมือนซอมบี้ป่ะแบบที่มีเส้นเลือดฝอยขึ้นบนใบหน้าของเรามันจะมีแบบเหมือนเส้นเลือดขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ต้องกลายเป็นซอมบี้ต่อไปกลายเป็นสาวหน้าใสหุ่นดีหนุ่มที่หน้าใสหุ่นดีอะไรอย่างงี้หุ่นดีเกี่ยวป่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวเนอะเอาหน้าใสก่อนเดี๋ยวหุ่นดีเดี๋ยวเรามาบอกกันทีหลังอันนี้นะก็หน้าใสเลยเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ย 15-20 นาทีเท่านั้นที่สำคัญนะถ้าใช้เครื่อง Long Pulse Nd:YAG เนี่ยติดต่อกัน5เดือนเพียงแค่เดือนละครั้งก็ทำให้ปัญหาเรื่องเส้นเลือดฝอยเนี่ยหายไปปลอดภัยแน่นอน 100% เลยและที่สำคัญสาวๆคนไหนที่เป็นกังวลว่าหลังจากที่ใช้บริการเครื่องนี้ไปแล้วเนี่ยขนจะหลุดจริงหรือเปล่าบอกเลยว่าหลุดจริงๆค่ะและที่สำคัญนะแต่งหน้าได้เลยใช้เครื่องนี้เสร็จแล้วก็ล้างหน้าอะไรเรียบร้อยทาครีมบำรุงแล้วก็แต่งหน้าได้เลยไม่มีปัญหาเรื่องของแผลเป็นหรือว่าผลข้างเคียงก็คือปลอดภัยแน่นอนนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของโปรโมชั่นของเขาเลยดีกว่าปกติถ้าเกิดทำที่อื่นตัวใช้เครื่อง Long Pulse Nd:YAG เนี่ยอยู่ที่ 38,000 บาท โอ้โห แพงมาก ๆ เลย 38,000 บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะคลินิก LaRaine ของเราได้ทำการดีลกับทาง Sale Festival เรียบร้อยแล้ว อยู่เพียงแค่ส่วนละ 3,400 บาทเท่านั้นเอง ยังไม่พอเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้นะคะเราเลือกกำจัดส่วนใดก็ได้ในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนวดขนรักแร้หรือว่าจะเป็นแขนขาอะไรตามส่วนต่างๆเนี่ยก็คือเลือก 2 ส่วนนะคะในราคา 6,800 บาท สามารถกำจัดได้บุฟเฟ่เลย ถ้าเกิดสมมติว่ากำจัดส่วนเดียวนะคะ 3,400 บาทกำจัดได้ 5 ครั้ง ถ้าเกิดสมมติว่าเลือกกำจัด 2 ส่วนปกติเนี่ย 10 ครั้งใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราบุฟเฟ่ให้เลย 1 ปี ใครที่อยากจะใช้บริการนะคะก็แนะนำเลยให้ติดต่อกับทาง Sale Festival ของเราค่ะ อย่าพลาดนะคะ เลิกเป็นมนุษย์วานอนกันได้แล้วค่ะ